สวัสดีค่ะ FC ใบละพันการ์เด้นสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้จะพามาชมไม้ร้าน พี่บุญมาพันไม้นะคะ ซึ่งอยู่ในตลาดต้นไม้สวนด่านเกวียนค่ะ อยู่ติดกับร้านใบละพันการ์เด้นค่ะ ก็เลยแวะมาถ่ายพี่เขานะคะ สวัสดีค่ะพี่มา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พี่มามีไม้ตัวไหนจะ นำเสนอ FC ของใบละพันการ์เด้นบ้างคะ
มีไม้ตัวกระถางเนี่ย6 นิ้ว5 นิ้วเนี่ย
6 นิ้ว 5 นิ้วเอาที่ราคาสูงก่อน แล้วเอาที่ราคาสูงก่อนแล้วกันเนาะ
จ้า มีเพชรสายรุ้งกระถาง อันนี้กระถาง 8 นิ้ว
ตรงนี้ใช่ไหมคะนี่อยู่ในกระถาง8 นิ้วนะคะ เพชรสายรุ้ง
แน่นๆเลย
แน่นๆเลยค่ะ มีหลายต้นมากเลยนะคะ นี่ค่ะฟอร์มกอนะคะ
ค่ะ
ฟอร์มกออย่างนี้เลยนะคะฟอร์มกอเลย
ฟอร์มกอแน่นๆเลย
ตัวนี้น้องเป็นไม้แดด 100% เลยใช่ไหมคะ 100% เลยค่ะ
ไม้แดด 100%
นี่ค่ะสำหรับท่านที่ไม่มีเวลารดน้ำนะคะ นี่เพชรสายรุ้ง พี่มาคะช่วยยกให้ลูกค้าดูหน่อยนะคะ เดี๋ยวนะ ฟอร์มนี้เท่าไหร่คะ
ให้200 250พร้อม
เดี๋ยวพี่มายกชูสูงๆก็ได้ค่ะ
เนี่ย
นี่เดี๋ยวนะคะ นี่ค่ะ ลูกค้าขาฟอร์มนี้เต็มๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าถ้าลูกค้าท่านใดที่จะเอาไปทำจำนวนนะคะ แยกได้เป็นต้นๆเลยนะคะ แยกได้เป็นต้นๆเลยค่ะ เกือบ20 ต้นนะคะ หรือว่าลูกค้าจะเอาไปเปลี่ยนกระถางทำเป็นไม้กระถางฟอร์มใหญ่นะคะ ตัวนี้พี่มาให้ที่
250พร้อม
250 มีกี่กระถางคะ
มีสองกระถางค่ะ
มี2 กระถางนะคะ FC
ปล่อยสองกระถาง
ไป2กระถางนะคะ
ปล่อยกระถางแน่น
250 รวมส่งไหม
จ้ะ ร่วมส่งไปเลย
รวมส่งนะคะ FC แล้วก็อะไรอีกคะที่ราคาสูงค่ะ
อ่า กุหลาบหินด่าง
อันนี้ ด่างชมพ
ดอกกำลังออก
ู ดอกกำลังมานะคะ ดอกกำลังมา
ค่ะ
มีกี่ต้นเอ่ยในหนึ่งกระถาง
มีสองต้น
2 ต้นตัวนี้คือเอาไปทำจำนวนได้แล้วนะคะ
ได้จ้ะ
ตัวนี้เอาไปทำจำนวนได้แล้ว หรือว่าไม่อยากทำจำนวนก็ไปเปลี่ยนกระถางนะคะ
ด่างชมพู
พี่มายกขึ้นนิดนึงให้ FC ดูใกล้ๆนะคะ นี่ ตัวนี้พี่มาให้ FC เท่าไหร่เอ่ย
ให้180 พร้อมส่งไปเลย
โอเค 180พร้อมส่งนะคะ FC อะไรอีกคะ
อ่า จะมี
อันนี้อีกตัวก็ได้ค่ะ ที่ราคาสูงแล้วเราก็จะไปราคาเดียวกันหมดเลยนะคะ
อ๋อ เศรษฐีก้าน เศรษฐีก้านทอง
ตัวนี้เศรษฐีก้านทอง
เศรษฐีก้านซอก้านทองมาแล้วเนี่ยลูกมาแล้วสามารถเอาไอ้ลูกตรงเนี้ยไปเพาะเป็
อ๋อ
นต้นเล็กมันได้
ค่ะ
ค่ะ เศรษฐีก้านทองค่ะ
ฟอร์มนี้พี่มาปล่อยที่เท่าไหร่เอ่ย
ให้250นะพร้อมส่งไปเลย
ค่ะ250พร้อมส่งนะคะ
จ้ะ
FC เป็นไม้มงคลนะคะเป็นไม้มงคลนำ
เป็นไม้มงคลค่ะก้านอย่างสวย
ค่ะก้านสีส้มนะคะก้านทองค่ะ
ค่ะ
เศรษฐีก้านทอง
ค่ะ
250 บาทส่งฟรี
จ้ะ
โอเคแล้วก็ ไปต่อกันเลยค่ะ ไปต่อกันเลยที
อ้าวมาที่ผีเสื้อ
่ ตัวนี้เป็นผีเสื้อ
ผีเสื้อราตรี
ผีเสื้อราตรีนะคะฟอร์มแบบนี้ไปเลยค่ะ
ค่ะ น้องมีอยู่2 กอ
สองกอนะคะ
ในกระถางเดียวกัน
โอเค
ดอกกำลังออก
เดี๋ยวดูใกล้ๆนะคะ FC มีจำนวนไหมคะหรือว่ามีกระถางเดียว
ปล่อยแค่กระถางเดียว
ปล่อยแค่กระถางเดียว
<laughs> เพราะฟอร์มนั้นมันใหญ่มันส่งไม่ได้
อ๋อ ฟอร์มนี้พี่มาให้ที่
150จ้ะพร้อมส่ง
150 โอเค150ส่งฟรีนะคะ FC
ค่ะส่งฟรี
ต่อกันเลยค่ะ
เดี๋ยวบีกุเนียกระถางนี้ก็ให้ราคาฟอร์ม ให้เท่ากันเลย
ตัวนี้เป็นบีโกเนียกากเพชรนะคะเป็นตัวเดียวที่แม่ค้าทราบชื่อ
ค่ะ
สวยๆเลยนะคะพุ่มใหญ่ๆเลยนะคะสามารถนำไปเปลี่ยนกระถางได้แล
พุ่มใหญ่เลยให้ราคาพิเศษเลย้ไม่
ว
เพราะว่า ให้150 พร้อมส่ง
โอเค 150พร้อมส่งนะคะ FC
ค่ะ
แล้วก็ไปต่อกันที่
อ่า เอาอะไรเนี่ย
อันนี้เป็นจั
จันทอง
นทอง
หรือว่า เขาเรียก
พัดโบก
มันบาง ใช่คนเขาเรียกหลาย
จ้ะ ค่ะบางอันนี้บางคนนะคะบางท่านนะคะบางท่านก็เรียกว่าพัดโบกทองหรือว่าบางท่านก็เรียกว่าจันทองนะคะลูกค้า
เขาเรียกพัดโบกทอง
ฟอร์มนี้พี่มาให้ที่
150พร้อมส่ง
150ส่งฟรีค่ะโอเคไปที่
ค่ะ อ่า
วาสนา
มีไม้มงคลเนาะ
ค่ะวาสนา
วาสนาหรือว่าพันกรหรือว่า
วาสนาหาบเงินหาบทอง
กวนอิมพันมือบางคนก็เรียกว่าหาบเงินหาบทองหลายชื่อ
ค่ะ ใช่ค่ะมีหลายชื่อค่ะ
ชื่อมงคล ค่ะเป็นไม้แฝนก็ได้
ตัวนี้พี่มาให้ที่
ก็ให้150พร้อมส่ง
150 เหมือนกันนะคะ 150แล้วก็โอ้กุหลาบหินฟอร์มนั้นสวยมากเลยค่ะ
ค่ะ กุหลาบหิน
โอ้จะบอกว่าตัวนี้เลี้ยงแดด
ปล่อย
100% นะคะอันนี้ถือว่าสีน้องยังไม่
เอาไปเปลี่ยนกระถางก็ได้แต่กระถางนี้ก็แน่นๆ
ค่ะ ถือว่าสีน้องยังไม่ออกม่วงเท่าไหร่นะคะ นี่ค่ะตัวนี้เลี้ยงแดด 100% เหมาะสำหรับลูกค้าที่ไม่มีเวลาเลยใช่ไหมคะ ฟอร์มนี้ฟอร์มใหญ่ๆแบบนี้พี่มาให้ที่
150ส่งฟรี
150ส่งฟรีค่ะ
ค่ะ
ราคาเดียวไปเลยนะคะ150 ส่งฟรีตัวนี้เป็นบีโกเนียดอกนะ
ค่ะ ไอ้นี่น้องฟอร์มมันน้อยไปละ
ฟ อร์มน้อยเหรอคะฟอร์มนี้ให้เท่าไหร่ไม่ต้องถึง150
เอาให้100
100เหรอคะ
ค่ะส่งฟรี
100 ส่งฟรีเนาะโอเค
ค่ะเพราะฟอร์มน้อย
บีโกเนีย
ค่ะ หลังก็จะแดง
ใช่หลังแดงค่ะหลังแดง
สีสวยมาก
ค่ะดอกสีชมพูหรือสีขาวไม่แน่ใจ
สีชมพู
ค่ะ
มีตัวไหน นี่เหรอ
ค่ะ ตัวนี้เป็นตัวด่างใช่ไหมคะ
ด่างเขาเรียก
หรือว่าเป็นตัวขาวหรือหนูก็ไม่รู้เหมือนกันด่างขาวใช่ไหม
ด่างขาวเขียวด่าง
ตัวนี้ น้องมีนามว่าอะไรเอ่ย
อันสยแสยเหรอสย
สยหรือว่า
<laughs> บางคนก็เรียกไอ้กวัก
กวักเงินกวักทองเข้าบ้านค่ะ
กวักเงินกวักทองดีกว่า
ค่ะกวักเงินกวักทองเข้าบ้าน
หลายชื่อ
ค่ะก็คือจะเป็นชื่อเดียวกันกับตัวนี้นะคะเป็นชื่อเดียวกันกับตัวนี้
แต่นี่เขาถ้าเจอแดดมากๆสีชมพู
ค่ะ ใช่ค่ะ ตัวนี้ถ้าได้รับแสงแดดมากๆเขาก็จะสีชมพูสยหรือว่ากวักเงินกวักทองเข้าบ้านแล้วพี่มามีนกน้อยนำโชคที่เป็นตัวแบบนี้เปรียบเทียบให้ลูกค้าดูไหมคะ
ค่ะ อ๋อมีนกน้อยนำโชคอยู่ตรงนั้น
เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวให้พี่มายกมาให้ดูแป๊บนึงนะคะเพราะว่าเดี๋ยวมีลูกค้าบางคนจะสับสนนะคะว่าเขาเป็นนกน้อยนำโชคหรือว่าสยตัวนี้ก็มีดอกเหมือนกันนะคะสยก็มีดอกเหมือนกันนะคะเดี๋ยวให้ดูนกน้อยนำโชคค่ะ
มีนกน้อยนำโชค กระถาง
<laughs> อัน
มันไม้มันคล้ายกันแหละแต่ว่ามันได้แสงกว่าไง
จ้ะ ค่ะ เป็นนกน้อยนำโชคตัวโบราณค่ะตัวสมัยก่อนของบ้านเราเลยค่ะสมัยก่อนตัวโบราณอันนี้เป็นสยใช่ไหมคะ
ไอ้นี่ ใช่
ตัวนี้ก็เป็นสยนะคะสย
เนี่ยนี่มันสี นี่แต่ไม้มันใหญ่เดี๋ยวค่าส่งมันจะนี่สิ
ค่ะ แต่ฟอร์มใหญ่นะคะถ้าลูกค้าคือจริงๆราคาไม้ไม่เท่าไหร่นะคะแต่ว่าค่าส่งนะคะลูกค้าอันนี้เขาไล่รับแสงแดด แดดแบบ
ใช่แดดเสมอแดดเสมอ
แดดทั้งวัน
ใช่แดดทั้งวันแต่ว่าแดดไม่แรงอยู่ฝั่งนู้นแดดเสมอเสมอต้นเสมอปลาย
แดดทั้งวัน ค่ะ นี่ นี่ค่ะ เขาเป็นไม้มงคลอีกตัวหนึ่งนะคะนี่ค่ะตัวนี้จะเป็นนกน้อยนำโชคนะคะนกน้อยนำโชคนี่ค่ะ
ใช่ค่ะ ที่ว่าเนี่ยเขามีนกเอ้ย
ตัว เป็นไม้มงคลที่หายากนะคะตัวนี้ค่ะเป็นนกน้อยนำโชคโบราณสมัยก่อนบ้านเราเดี๋ยวให้ดูใบใกล้ๆค่ะ
มีดอก
นี่ค่ะ เดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่งนี่ค่ะ นี่ค่ะ
ต้นสูงอยู่นะแตู่ว่าเวลาถ้าเราส่งมันราคาส่งมันจะแรงอะ
เขาจะสีชมพ นี่ค่ะ ใช่ค่ะราคาเขาจะสูงแล้วดูดอกเขานะคะดูดอกเขานี่ค่ะ ดอกเขา
ถ้าใครอยากรับก็ต้อง เดี๋ยวรอบหน้าก่อนเนาะค่าส่ง
ค่ะเอาเป็นว่าพี่มาไปคิดราคาก่อน
เออไม่ใช่เพราะว่ามันสูง
<laughs> เผื่อลูกค้าสนใจค่ะ เพราะเขาเป็นไม้มงคลที่หายาก
ต้นสูงแต่ว่าค่าส่งปกติจะให้ลูกค้าจ่ายเองไงแต่วันนี้
ตัวหนึ่งค่ะ ค่ะ
โปร
<laughs> อันนี้เอามาเปรียบเทียบให้ดูนะคะ ระหว่างสะแย
หรือว่าลูกค้าอยากได้แต่ว่า
กับ นกน้อยนำโชค แต่จริงๆพี่มามีกระถางเล็กใช่ไหมคะ
มีกระถาง
เป็นกระถางเล็กเดี๋ยวขอพี่มาคิดราคาก่อนเนาะ <laughs> เผื่อลูกค้าสนใจลูกค้าโทรเข้ามาสอบถามพี่มาได้ค่ะ
<laughs>
ขอพี่มาตัดสินใจก่อนเพราะว่า เอามาเปรียบเทียบกันดู
ค่าส่งอ่ะมันสูง
ใช่ค่าส่งมันสูงหรือว่าคิดเป็นค่าส่งตามจริงก็ได้เนาะแล้วก็ให้พี่มาบอกราคาลูกค้า
กว่า ไม่งั้นก็ให้ลูกค้าเดี๋ยวค่อยคุยกัน
ค่ะ อันนี้เปรียบเทียบกันให้ดูค่ะ ระหว่างสะแยกับนกน้อยนะคะ เหลืออะไรเอ่ย
เมื่อกี้นี่ไลฟ์
เหลือ ใช่ค่ะ แล้วก็เหลือ
เมื่อกี้ราคาเมื่อกี้
ค่ะ
ยังไม่ได้บอกนะ
เท่าไหรเอ่ย
ก็ให้150แหละพร้อมส่ง
ค่ะ 150พร้อมส่ง
เนี่ยสองกระถางเลยจะมีกระถางดินแต่กระถางดินน่าจะได้เปลี่ยน
ค่ะ ค่ะกระถางวินต้องเปลี่ยนค่ะ
ว่า
จริงๆไม้พวกนี้เขาสามารถห่อตุ้มรากได้ พี่มาจริงๆตัวนั้นเราห่อตุ้มรากให้ลูกค้าก็ได้นะ
ฮะ อ๋อได้เนาะ
ใช่เพราะว่าไม้พวกนี้เขาเป็นไม้พวกไม้อวบน้ำไง
ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจก็ห่อตุ้มได้นะ
ค่ะ ห่อตุ้มรากได้
มีจำนวน
ค่ะ
อยู่3 ต้น
ใช่
3 ต้นที่เขาเหลือ
ค่ะ
นี่นะ ว่าห่อตุ้มได้นะขออนุญาตห่อตุ้มนะถ้าลูกค้าต้องการ
ค่ะ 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 เอาเป็นว่าถ้าลูกค้าต้องการเดี๋ยวลูกค้าให้ลูกค้าโทรมาเนาะ โทรมาถามสอบถามราคาค่ะ
ใช่ ใช่
อันนี้ ไม่แรงหรอกค่ะ ลูกค้าพี่มาขายของไม่แรงหรอกค่ะ
ไม่แรงค่ะ ถ้าห่อตุ้มได้ก็นั่นแหละให้
ค่ะ เหลือ พี่มาเหลือโป๊ยเซียนค่ะ โป๊ยเซียน
โป๊ยเซียนโป๊ยเซียน
โป๊ยเซียน อ่ะ
ว่าจะปล่อยทั้งสองกระถาง
นี่นะคะ เป็นโป๊ยเซียนแคะ เป็นโป๊ยเซียนดอกเล็กนะคะ ออกดอกดก ออกดอกเก่ง เหมาะสำหรับท่านไหนที่ไม่ค่อยมีเวลารดน้ำนะคะ
150พร้อมส่ง
ค่ะ 150 อันนี้ล่ะคะ
อันนี้ก็ราคาเดียวกันแหละ 150 แต่เป็นดอกด่างๆ
ราคาเดียวกันนะคะ ค่ะ นี่ค่ะ ดอกด่างๆ สนใจก็ โทรมาหรือว่าแอดไลน์เบอร์พี่มานะคะ
ด่างแล้วน้องก็เลยยอดมันก็เลยออกสีออกเหลืองๆมันด่าง
ค่ะ พี่มาคะ เหลือ อันนี้ไหมคะ ที่จะเอามา
จันดำ
เป็นจันดำโบราณนะคะ จันดำโบราณ
ดำโบราณ
เป็นไม้มงคลอีกตัวหนึ่งนะคะ
มีสองกระถาง
ตัวนี้นะคะ เป็นจันดำโบราณนะคะ ดำโบราณ ดำโบราณ
น้องน้องน้องเคยกลายแต่ว่านี่มัน
อันนี้เป็นหน่อเขาใช่ไหมคะ ต้นแม่เขากายอ๋อ
ใช่ใช่ ใช่ หน่อเขา
ค่ะ แต่เขาก็เหมือนจะกายนะคะเนี่ย จันดำโบราณนี้พี่มาให้ที่
ใช่ 150นั่นแหละมีสองต้น
150 ค่ะ ดำโบราณหรือว่าเต่าเกียรตินะคะ
ค่ะ
นี่ค่ะ หนึ่งกระถางละ 150 ค่ะ
มีสองฟอร์ม ค่ะ
โอ้ย โอเคค่ะ
ค่ะ
พี่มาฝากอะไรถึง FC ใบละพันหรือท่านผู้ชมไหมคะ
ค่ะ มาชมได้นะคะ ใครมีโอกาสก็มาเที่ยวนะคะ สวนไม้ด่านเกวียนนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อยู่ที่จังหวัด
อยู่ที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ FC ที่รับชม สำหรับวันนี้ EP นี้ก็ขอจบไลฟ์แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ
ค่ะ ลูกค้าอยู่ใกล้ๆเนาะ
ลูกค้าท่านใดที่อยู่ในโคราชก็แวะมานะคะ
ใกล้ๆมาชม
สำหรับวันนี้ใบละพันการ์เด้นกับ เมียวเหมียวจอนมีชื่อว่ารวยทรัพย์ ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายท่านผู้ชมค่ะรวยทรัพย์เร็วๆแม่จะได้ขายของได้จะได้มีเงินซื้อหัวอาหารให้หนูกินนะลูก
เลยชาร์ปเลยชาร์ปบ๊ายบาย ไป
<laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ